เมนูหอมหวานอร่อยแบบไทยๆกับครองแครงคลุกมะพร้าวอ่อน ขนมโบราณทำง่ายใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่าง แต่ความอร่อยเต็มคำค่ะ เริ่มจากนำมะพร้าวอ่อนมาขูดให้เป็นเส้นๆคลุกกับเกลือเล็กน้อย จากนั้นนำไปนึ่งประมาณ ห้า นาที ตั้งกระทะคั่วงาดำงาขาวให้หอม จากนั้นบดหยาบๆพักไว้ก่อน ต้มน้ำใส่ใบเตยให้เดือด พอใบเตยส่งกลิ่นหอมแล้วก็ปิดไฟ แล้วค่อยๆใส่น้ำใบเตยที่ยังอุ่นอยู่ทีละน้อยลงบนแป้งมันนะคะ พร้อมกับนวดแป้งไปเรื่อยๆ จนได้แป้งเนื้อเนียนเหนียวไม่ขาดกันแบบนี้ แบ่งแป้งออกเป็นส่วนๆ ใส่สีผสมอาหารตามชอบได้เลยนะคะ ของฝนก็จะมีสีชมพู สีเหลือง สีเขียวค่ะ แล้วปั้นแป้งเป็นก้อนเล็กใหญ่ตามชอบ จากนั้นใช้ไม้ครองแครงกดลายให้เกิดลาย ทำแบบนี้ให้ครบทุกสีเลยนะคะ ต้มน้ำใส่ใบเตยให้เดือด ใส่แป้งครองแครงลงต้มจนลอยตัวทิ้งไว้สัก ห้า นาที แล้วตักขึ้นใส่ในน้ำเย็นเพื่อไม่ให้ติดกัน นำครองแครงที่ต้มสุกแล้วคลุกกับมะพร้าวอ่อนที่เราทำไว้ จากนั้นผสมน้ำตาลทรายกับงาคั่วใส่ลงไปในครองแครงคลุกเคล้าให้เข้ากัน ได้ครองแครงเนื้อนุ่มเคี้ยวหนึบหอมมะพร้าวอ่อนคลุกน้ำตาลหวานละมุน โรยงาคั่วหอมๆยิ่งกินยิ่งเพลินเลยค่ะ ทำง่ายแบบนี้ใครได้ชิมต้องติดใจ